ลงจากคานแล้วจ้า แหวนแหวนซุ่มแต่งเงียบ หนุ่มต่างชาติ สามีหล่อมาก ก้าวเข้าสู่วัย สามสิบแปด ปีแล้ว สำหรับไฮโซสาวคนดัง แหวนแหวน ปวริศา เพ็ญชาติ ที่ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับสาวแหวนแหวนที่ได้สละโสดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว กับหนุ่มชาวต่างชาติ ล่าสุดคุณอุ๊ มณฑ์ลัชชาสกุลไทย เป็นที่รู้จักในนามแม่อุ๊สกุลไทย ก็ได้ประกาศข่าวดีกลางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแท็กถึงเพื่อแสดงความยินดีกับสาวแหวนแหวนด้วยข้อความที่ว่า เย่เย่ ยินดีกับหลานสาวสุดที่รัก แหวนแหวน เจอกันตั้งแต่เกิด จนวันนี้หลานอาเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว รีบมีหลานให้อาอุ้มเร็วๆนะจ๊ะ หลานเขยอาหล่อสุดๆ และรักหลานเขยมาก เพราะคริสเจออาแล้ว บอกว่าอาเหมือนแอนนาวินทัวร์ เข้าใจเอาใจอาจริงๆ ลงประกาศหลาน ลงจากคานคนแรก อีอี ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับสาวแหวนแหวนด้วยนะคะ